สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมาตรวจดวงประจำเดือนเมษายนกับชีต้ากันค่ะสำหรับในเดือนนี้นะคะ มองว่าคุณน่ะจะมีกลุ่มดาวอะนะคะ มาโคจรกุมลัคนาเลยมันเหมือนมีเรื่องวุ่นวายเยอะแยะมากมายในชีวิตเดือนนี้ ภารกิจเยอะเอางี้แล้วกันนะคะ มาดูภารกิจแรกนะคะ คือตัวคุณเนี่ยจะมี ดาวศุกร์ดาวราหู ดาวอาทิตย์ อันเนี้ยอยู่ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ แล้วก็ดาวพุธเนี่ยมาวันที่ 11 เมษายนนะคะ มาดูดาวศุกร์ก่อน ดาวศุกร์เนี่ยอยู่กับคุณมาตั้งนานละ ตั้งแต่ 29 มกราแล้วก็จะอยู่กับคุณต่อเนื่องไปจนถึง 1 มิถุนายนนะคะ ดังนั้นดาวศุกร์เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นก็คือเรื่องของสังคม เพราะดาวศุกร์มาจากภพสหัชชะ คือเอาเป็นว่าชีวิตช่วงนี้มันจะชอบมีคนมาหานะคะ เดี๋ยวพี่มาน้องมาเพื่อนมาญาติโกโหติกา หรือแบบ คนแบบกลุ่มก้อนอะไรที่เราแบบเป็นเพื่อนเราอะเราแวดเราเนี่ยนะคะ มักจะเข้ามาหาตัวเรานะคะ มาเข้ามาหาเราเนี่ย คนที่มาเนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะของดาวศุกร์ก็ได้นะคะ เป็นแบบพวกคนหล่อคนสวยคนรวย คนทำงานแบบสวยๆงามๆ ทำงานธนาคาร ทำงานอะไรหรูหราฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยอะนะคะ กลุ่มในลักษณะเนี้ย มีอิทธิพลกับชีวิตคุณนะ จะเข้ามาเจอคุณเนี่ย แล้วก็จะอยู่แบบเนี้ยไปจนถึง 1 มิถุนา ซึ่งคุณน่ะอาจจะเจอคนกลุ่มในลักษณะเนี้ยมาตั้งแต่ช่วงมกราละ เขาก็เที่ยวไปเที่ยวมาสลับกันไปสลับกันมา กลุ่มนี้มีอิทธิพลกับคุณนะคะ กลุ่มที่2เนี่ยนะคะ ราหูนะคะ ราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพวินาศ เลยเหมือนกับว่าพวกที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรมูมูไหม มูมูเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือคนต่างประเทศ หรือคนที่แบบว่าทำงานแบบสาย dark งานบันเทิง งานกลางคืน หรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสียหายพวกประกัน นายหน้าประกัน หรือคนที่ทำงานเพื่อแบบพวกมูลนิธินะพวกนักการเมืองอันเนี้ยกลุ่มราหู นะคะ เข้ามามีอิทธิพลกันกับคุณนะคะ พอๆกันกับดาวศุกร์เลย เพราะราหูอยู่ตรงเนี้ยนานแล้วนะคะ เลยทำให้ชีวิตคุณน่ะมันยุ่ง มันวุ่น มันแบบ คนนั้นคนนี้มาเยอะแยะเต็มบ้านเลยใช่ไหม ทีนี้ดาวศุกร์กับราหูเขาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับพวกเรื่องแบบ บันเทิงเริงใจ ความสุขสำเริญสำราญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นแบบจังหวะชีวิตที่เราก็รู้สึกว่าอยากหล่ออยากสวย อยากรวย อยากเที่ยว อยากเปรี้ยว อยากมู อยากเพลิน อยากดิ้ง อยากแดน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> คือศุกร์ดาวกิเลสไง ราหูก็ความมัวเมาลุ่มหลง ชอบอะไรนะคะ เพลินอะไรเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่แบบ เพลินน่ะ เพราะว่าเพื่อนก็อาจจะเป็นคนกลุ่มนี้ก็ได้นะคะ ก็ชวนกันไป สายมงสายมู ไปแบบว่าทำหน้าทำผมเที่ยวเปรี้ยวอะไรประมาณเนี้ยนะ ทีนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์มา1เดือนนะ อาทิตย์เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับอริแสดงว่าช่วงนี้ก็จะมีปัญหาอะไรมาให้แก้เยอะนะคะศัตรูก็มีนะคะศัตรูก็มีนะคะเพลินด้วยแต่ศัตรูก็มีอริเนี่ยมาจาก ดาวอาทิตย์มาจากภพอรินะคะปัญหา มักเข้ามานะคะเดี๋ยวก็มีเรื่องร้อนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาให้เราเคลียร์ให้เราแก้ไขนะคะคนบางคนก็เป็นมิตรนะคะบางคนก็พาเราไปเพลินเนาะบางคนก็แบบมาเป็นศัตรูนะคะบางทีมิตรเราเนี่ยราหูเนี่ยเข้ามาเขาก็เป็นศัตรูกับดาวอาทิตย์นะคะ บางคนก็แบบว่าอยู่กับเราแล้วเขาก็ถูกจริตกันกับเราพอเข้ามาเจอคนหลายๆคนบางคนก็ไม่ถูกกันไงฉันไม่ชอบคนนี้ถ้าคนนี้มาไม่ต้องชวนฉันนะถ้าคนนั้นมาไม่ต้องชวนคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนตัวเราอ่ะมันเป็นที่แบบรองรับของชาวบ้านเนาะ คนมากหน้าหลายตาหลายเชื้อชาติหลายศาสนาหลายอาชีพการงานอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาอีลุงตุงนางอะไรประมาณเนี้ยนะเราก็จะต้องต้อนรับเนาะแขกมาพบถึงตัวเราเนี่ยมากันเลยเนี่ยนะคะก็ต้องต้อนรับขับสู้ แล้วพอวันที่11เมษายนเนี่ยดาวพุธมาอีกละมาอีกดวงละ นะคะพุธมาจากภพพันธุกับภพปัตตนิเข้ามาอีกละคนในครอบครัว กลับมาเยี่ยมบ้านนะคะ คนรักคู่ครองคู่ค้าคนสนิทคนใกล้ชิดที่รักกันเหมือนครอบครัวที่เคยสนิทสนมกลมเกลียว แวะเข้ามา หาเรานะมาพูดจามาทักทายมาเจอกันมาชวนกันไปตรงนั้นตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนเข้ามาอีกละทีนี้เวลาดาวที่เข้ามาหลายๆดวงอ่ะมันเหมือนว่าราหูดวงนี้จะไม่ค่อยถูกกับดาวอาทิตย์กับดาวพุธที่ลอยกุมลัคนานะคะมันก็เลยทำให้นะพอคนเข้ามาเยอะเนี่ยมันก็จะมักมีปัญหาแบบความขัดแย้งความไม่พอใจการไม่ลงรอยการโต้เถียงดีเบตนะหรือรู้สึกมันวุ่นวายแบบ ไม่เข้าพวกอะไรประมาณนี้นะคะ ให้มองว่าเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเดี๋ยวกลุ่มดาวกลุ่มนี้ก็จะค่อยๆทยอยแบบหายกันออกไปอ่ะคือในเดือนพฤษภาคมอ่ะ น่ะเดี๋ยวดาวราหูออกละดาวอาทิตย์ออกดาวพุธออกก็เหลือแค่ดาวศุกร์กุมอยู่กันกับคุณน่ะมันเหมือนความวุ่นวายตรงนี้เดี๋ยวก็จะไปจากคุณแล้วคุณก็จะเย็นๆคุณอาจจะต้อง balance ให้ดีแล้วกันนะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกปวดหัวไงมันแบบปัญหามันเข้ามาเยอะใช่ไหมแล้วมันมีดาวคู่ศัตรูอ่ะก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเพลียเหนื่อยหนักเครียดโอ๊ยปัญหาตรงนั้น108คนนั้นด่าคนนี้คนนี้ด่าคนนั้นคนนั้นไม่ถูกคนนั้นคนนั้นไม่ถูกคนนี้เดี๋ยวพอมีปัญหาก็นึกถึงฉันพอมีอะไรแบบพังทลายเสียหายไม่สบายป่วยเจ็บ หรือ มีเรื่องนึกถึงฉันก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ตัวคุณน่ะตัวคุณคือดาวพฤหัสนะ คุณเนี่ยอยู่ในภพสหัชชะนะคะซึ่งก็จะอยู่เป็นเดือนสุดท้ายเดี๋ยวเดือนพฤษภาคุณจะย้ายไปอยู่ในภพพันธุละมันจะเป็นเหมือนเดือนสุดท้ายอ่ะที่คุณก็จะแบบ ไปนู่นไปนี่สหัชชะคือการเดินทางระยะใกล้นะแบบเดี๋ยวต้องไปตรงนั้นตรงนี้เจอคนนั้นเจอคนนี้ คุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้เข้าไปกับกลุ่มสังคมนั้นกลุ่มสังคมนี้แล้วเขาก็จะเข้ามาหาเราเวลาเราออกไปหาเนี่ยเรามักจะออกไปเจอคนที่กลุ่มเป็นลักษณะ50นะคือคุณอาจจะไปเจอกลุ่มหนึ่ง คุณหมอ พระ นิติศาสตร์ อัยการศาล วิทยาศาสตร์ โหราศาสตร์ จิตวิญญาณ อะไรอย่างเงี้ย คือกลุ่มคนที่เป็นในลักษณะของคนที่มีความรู้เชิงลึกอ่ะ คุณอาจจะเข้าไปสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้เยอะ แต่คนกลุ่มที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นแบบพวก มูเตลู ชวนท่องชวนเที่ยว อะไรประมาณนี้ คนละกลุ่มกันนะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องงานน่ะ งานน่ะ บังเอิญว่าเป็นดาวพฤหัสเหมือนกับตัวเรา เลยกลายเป็นว่าเวลาเราออกไปหาใครหรือออกไปหาคนเนี่ย หรือเดินทางไปหาใครอ่ะ มันมักจะพ่วงเรื่องงานเข้าไปด้วย มันจะไปแบบว่าชิลๆไปเที่ยวไปเมาส์มันจะไม่ใช่ไง ไปทีมันก็จะต้องแบบมีอะไรกับแบบติดไม้ติดมือไปด้วย คือไปคุยเรื่องงานบ้างนะ ไปตกลงเรื่องงานหรือไปทำงาน แวะไปหาเพื่อน แวะทำงานเสร็จก็แวะไปหาเพื่อนอะไรเงี้ย งานของเราจึงต้องเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือการแบบสร้าง connection การสื่อสารการติดต่อกับผู้คนเนี่ย แล้วก็จะเป็นเดือนที่โดดเด่นมากนะ ในงานในลักษณะนี้นะ เพราะเดี๋ยวดาวการงานจะโคจรย้ายแล้วไงไปอยู่ในภพอื่น เพราะฉะนั้นก่อนที่ดาวจะย้ายอ่ะจะส่งอิทธิพลมาก อารมณ์เหมือนแบบว่านกเกาะกิ่งไม้ใช่ไหม พอเกาะอยู่แล้วกำลังจะถีบออกจากกิ่งไม้อ่ะ กิ่งไม้ก็จะเขย่าไง มันก็เลยเหมือนกับว่าเดือนนี้มันจะเด่นอ่ะ เรื่องงานในการติดต่อสื่อสารการเดินทางที่ไปเจอกับคนเนี่ยกลุ่มแบบความรู้เชิงลึก ทีนี้มาดูเรื่องเงินบ้างนะคะ เจ้าเรือนการเงินคือดาวอังคารนะ เดือนนี้มีการย้ายนะคะ ดาวอังคารย้ายมาอยู่ในภพปุตตะ มีทั้งแบบดาว มีทั้งไฟ แสดงว่ามีข้อดีและข้อเสียนะคะ เงินเราเนี่ยมันร้อนเหมือนกันนะ มันร้อน อาจจะแบบว่าเป็นเรื่องของแบบการเงินที่เราจะต้องจ่ายนะ เพราะเงินไปอยู่กับภพปุตตะไม่ได้อยู่กับเรานะ อยู่จ่ายเนี่ยก็อาจจะจ่ายกับเรื่องของบริวารของเรานะคะ ลูกน้อง ลูกหลาน บริวาร การเรียน การศึกษา การลงทุน นะคะ มีโอกาสจ่ายไปกันกับเรื่องนี้นะคะ เราได้ล่ะ ได้สิ ก็มันมีดาวนี่นะคะ ก็ได้มาจากเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ อย่างสมมติว่า ลูกค้าคุณน่ะ คุณก็จะมีเหตุให้แบบมันอาจจะต้องจ่ายไป และมันอาจจะได้มา จ่ายไปยังไง สมมติคุณอาจจะต้องซื้อของ ไปฝากลูกค้า พอไปฝากเสร็จใช่ไหม ก็ได้แบบเขาก็ซื้อของเรากลับ หรือก็ได้แบบ connection อะไรมาอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นการลงทุนละกัน เอางี้นะ เป็นการลงทุนกับลูกค้า แต่มันก็ได้กลับคืนมา เป็นการลงทุนกับบุตรบริวารนะ บางทีก็จ่ายเขาไป เขาอยากจะไปเรียนกีฬา ไปเรียนดนตรี ไปทำกิจกรรม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จ่ายให้เขาไปนะคะ เขาก็อาจจะมาช่วยนะคะ เป็นแขนเป็นขาให้กันกับเรา บางทีแบบเรียกใช้ ไปตรงนั้นหน่อย ไปตรงนี้หน่อยสิ ไปช่วย คุยเรื่องนั้นหน่อย ไปช่วยแบบเรื่องบ้านหน่อย ไปช่วยเรื่อง คนในครอบครัวหน่อย ช่วยแบบเดินทางแบบขับรถให้หน่อยอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบต่างตอบแทนเหมือนกันนะ เงินเราช่วยเขา แต่สุดท้ายมันก็รีเทิร์นกันกลับมาให้กันกับเรา หรือเรื่องของการลงทุนอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีแบบบางตัวที่ได้ <laughs> และบางตัวก็ที่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ อังคารเนี่ยนะคะ เขาก็ยังแบบส่งกระแสนะ มาถึงดาวพุธกับดาวเสาร์ที่ลอยอยู่ในภพวินาศไง มันก็เหมือนกับว่า เอ้ย การเงินของเราเนี่ย มันก็อาจจะไปสัมพันธ์นะ เรื่องของเนี่ยดาวพุธ การซื้อนะคะ การขายที่เกี่ยวกับเรื่องของโลกออนไลน์ ที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ หรือที่เกี่ยวกับประกันก็ได้นะคะ ดาวอังคารก็จะมากระสัมพันธ์กับดาวเสาร์เหมือนกันนะคะ เสาร์ก็อาจจะเป็นเรื่องของที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ ของกงของเก่า อะไรที่แบบว่า อยู่นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะแบบว่าต้องไปดูซิแบบลงทุน อาจจะลงทุนกับเรื่องของที่ดินเก่าๆไหม ที่ดินที่มันเสียหายเอามาแบบว่า หรือเอามาทำสร้างหรือเอามาทำใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ หรือช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบเรื่องของประกันไหม เรื่องของการเดินทางไหม อะไรบางอย่างเหล่านี้นะ ซึ่งนะคะ มันก็อาจจะรู้สึกว่าลงไปก่อนช่วงแรกเยอะ เพราะว่าดาวคู่ศัตรูในภพเสียภพวินาศเนี่ย มันเหมือนจะแบบว่าเสียก่อนช่วงแรกแล้วช่วงหลังก็จะดี บางทีมันอาจจะต้องจ่ายไปก่อนนะคะ ซื้อประกันเพิ่มแล้วอยู่ดีไม่ค่อยสบาย ลูกเราอ่ะซื้อประกันให้เขาเพิ่มแล้วอยู่ดีเขาก็ไม่สบายก็เลยเคลมได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย มันเหมือนมันเสียไปแล้วมันก็จะได้กลับคืนมา ทีนี้มันจะมีดาวกระตุ้นในภพการเงินเนี่ย 14 เมษายนเนี่ย ดาวอาทิตย์จะมา พอกลางเดือนเป็นต้นไปก่อนนะ กลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ย สงกรานต์ไปเนี่ยนะคะ มันเหมือนโอกาสในการได้เงินของคุณเนี่ย มักจะมาจากดาวอาทิตย์นะ อาทิตย์คืออะไร งานประจำนะคะ อะไรก็ตามที่เราแบบมีหน้าที่ที่จะต้องไปทำอ่ะ มันอาจจะมีแบบหน้าที่ที่งอกขึ้นมาก็ได้ อย่างสมมติว่าคุณทำงานประจำแล้วนายอาจจะบอกว่าไปทำอันนี้หน่อย แล้วเดี๋ยวให้ allowance อะไรอย่างเงี้ย หรืองานแบบเงินที่ได้จาก เรื่องของหน้าที่การไปทำหน้าที่อะไรบางอย่าง หรือได้จากดาวอาทิตย์จากพ่อนะ จากผู้ชายอ่ะ จากผัว <laughs> จากพ่อจากผัว จากคนที่เป็นผู้นำในองค์กรนะคะ อันนี้คือดาวอาทิตย์ จากกลุ่มข้าราชการนะคะ หรือกลุ่มคนที่ทำงานประจำ ทีนี้ดาวอาทิตย์มาจากภพอรินะคะ เลยมองว่าตั้งแต่ 14 เมษายนเป็นต้นไปอ่ะ เงินพวกเงินที่ ได้จากคนที่ติดหนี้เราอ่ะ มีโอกาสได้นะคะ ลูกหนี้นะมาใช้หนี้ หรืออาจจะเป็นแบบการได้เงินพวกเงินกู้ อันนี้ก็มีโอกาส หรือได้เงินจาก พวกเงินประกัน โรคภัยไข้เจ็บอะนะคะ อริคือโรคภัยไข้เจ็บนะ ได้จากเงินประกันอะไรพวกนี้ ก็มีโอกาสได้นะคะ ช่วง 14 เมษายนเป็นต้นไป มาดูเรื่องความรักนะคะ คือดาวพุธเนี่ยนะคะ เดือนนี้โคจร2ภพ ช่วงแรกนะ ดาวพุธตกวินาศถ้ามีคู่ ช่วงแรกเนี่ย เขาไม่ได้มีอิทธิพลกันกับเรานะคะ เขาอยู่ในจุดวินาศ คือเขาอาจจะไม่อยู่ใกล้ชิดเรา เป็นช่วงที่อาจจะไปบ้านต่างจังหวัด เดินทางต่างประเทศ หรือแบบไม่ค่อยอยากยุ่งกับเราก็ได้วินาศอ่ะ คือไม่ได้มามีอิทธิพล อาจจะแค่ support อยู่เบื้องหลังอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ หรืออาจจะเพราะคุณเนี่ยก็ไปอยู่ในภพศาสตร์ช้าไง คุณอาจจะยุ่งเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ เขาก็อยู่ในห้องในหับ เขาเลยไม่ค่อยได้แบบเจอกันก็ตอนเวลานอนอะไรเงี้ย ตื่นเช้ามาคุณก็อาจจะออกไปตรงนั้นตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีบทบาทหรือมีอิทธิพล แต่เขาอ่ะก็มีหน้าที่แบบเหมือนลอย support อ่ะอยู่ด้านหลังอ่ะ เพราะพุธเจอเสาร์ใช่ไหมเป็นดาวคู่ที่ดีเงี้ย ก็อาจจะ support คุณมีอะไรให้ช่วยไหมมีอะไรแบบ แบบอาจจะช่วยหาข้าวให้กินบางทีคุณอาจจะเดินทางเยอะก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเนี่ยจะเริ่มมามีอิทธิพลกับเราเนี่ย คือวันที่ 11 เมษายนตัวเขาเนี่ยโคจรกุมที่ตัวเรานะ แล้วพอมาอยู่กับเราเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าได้เจอกันได้พูดคุยนะคะ จากที่แบบไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะคะ ว่าต่างคนต่างอาจจะมีภาระหน้าที่ก็ได้คุยกันมากขึ้นนะคะ แต่ทีนี้พอเขามาเนี่ยในช่วงแรกที่ได้คุยกันเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นการพูดการคุยเรื่องของแบบอาจจะแบบเรื่องส่วนตัวเรื่องของภายในครอบครัวหรือเรื่องของทรัพย์สิน ซึ่งการคุยช่วงแรกนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อย ไปในทิศทางเดียวกันอ่ะ เพราะ4เจอ8ก่อนนะคะ มันเหมือนกับว่าความเห็นไม่ค่อยลงรอยกัน หรือเขาอาจจะบ่นๆคุณก็ได้นะ บอกว่าไปตรงนั้นตรงนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเข้าบ้านเลยบ่นบ่นบ่นนะคะ หรือคุยเรื่องอะไรกันอาจจะไม่ค่อยโอเค หลังจากนั้น4ก็มาเจอ1นะคะ ก็อาจจะมีการแบบว่าคุยต่อ แต่คุยคราวนี้เริ่มเป็นวิชาการมากขึ้นนะคะ เริ่มแบบเป็น คือไม่ใช่แบบพูดไปเรื่อย หรือแบบพูดด่ากันแน่กันแหนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นการพูดแบบ 4-1 แบบพูดแบบ มีวิชาการ คือมีหลักมีการนะคะ มีปัญหาอะไรก็ลองคุยกันนะ ปัญหาเรื่องหนี้สินมีไหมนะ ปัญหาอะไรแบบฉันทำอะไรไม่ให้เธอไม่ดีไหม ก็มาคุยมาตกลงนะ คุยกันเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น เอางี้แล้วกันนะคะ คุยกันเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น แล้ว4ก็จะมาเจอ6นี่เป็นคู่ธาตุนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า พอคุยกันดีมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเป็นธาตุน้ำเหมือนกันไงนะคะ เป็นธาตุน้ำ ซึ่งอย่างตอนแรกเนี่ยนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยยังเดินโคจรผิดปกติอยู่นะคะ บางทีเนี่ยก็ อาจต้องใช้เวลาเป็นธาตุน้ำนะคะ แต่น้ำบางส่วนยังขุ่นอยู่นะคะ ก็อาจจะค่อยๆแบบเหมือนปรับตัวเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีช่วงนี้เพื่อนหรือสังคมคุณน่ะเข้ามาหาคุณเยอะนะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องของแบบภายในครอบครัวหรือปัญหาภายในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางทีมันมีปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ เลยทำให้ยังโกรธเคืองกัน ยังขุ่นข้องหมองใจกัน ยังแบบ มันยังไม่ได้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้สักเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันจะเริ่มชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เนี่ยนะคะมองว่า 21 เมษายนเป็นต้นไปเมื่อดาวศุกร์โคจรเป็นปกติแล้ว นะคะก็จะเริ่มแบบรักกันหวานกันเข้าใจกันปรึกษาหารือกันถึงแม้มันจะมี ปากเสียงบ้างนะคะแต่ก็ยังแบบ เหมือนเข้าใจกันมากขึ้น กว่าเดิมนะคะ อาจจะมีการแบบชวนกันไปนั่นไปนี่นะคะไปเดินทางท่องเที่ยวทำนู่นทำนี่ด้วยกันเป็นดาวธาตุน้ำอ่ะพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสวนจนสมสาร 21 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยความรักกลับมาหวานแหววหวานชื่นนะคะกันมากกว่าเดิมเป็นอาการประมาณว่าบ่นไปด้วยนะคะรักไปด้วยนะคะ สำหรับคนที่โสดเนี่ยนะคะจริงๆมองว่า เรื่องความรักไม่ค่อยโดดเด่นนะมันเหมือนแบบเดือนนี้มันเป็นเรื่องของแบบการทำมาหากินหาเงินหาทองทำมาหากินเรื่องของสังคมคนรอบข้างอะไรเงี้ย นะคะมันจะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะมาเจอจริงๆไปเจอกันปลายเดือนเลยนะคะ21 เมษาไปเจอกันปลายเดือนเลยปล่อยให้ เขานะคะคือคุณยุ่งปล่อยให้เขา ไปทำอะไรของเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน21 เมษายนเนี่ยตอนดาวเดินดีนะคะแล้วเวลาเจอกันแล้วมันจะได้แบบรักมากกว่าไงไม่ต้องแบบเถียงกันมีปัญหากันน่ะตอนที่คุณยังไม่พร้อม
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ